นะคะพวกเราจะไป
วัดภูเขาทอง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเรากำลังเดินทางไปโดยรถตุ๊กๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อน bye bye กล้องหน่อย เฮ้ยเห็นป่ะ ไอหยิบตังค์เอา
ดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาถึงวัดภูเขาทองแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงไม่ค่อยมีคน
เงียบมากด้วยความที่วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็เลยแบบคนดูน้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในวัดกันค่ะ
ประวัติวัดภูเขาทองนะคะ เริ่มจากพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เป็นผู้สร้างภูเขาทองขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2112 คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในเวลาที่ประทับอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองใหญ่แบบมอญขึ้นไว้เป็นที่ระลึกเมื่อคราวรบชนะไทย โดยลักษณะเจดีย์มีลักษณะคล้ายแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะ แต่ทำได้เพียงรากฐาน แล้วยกทัพกลับ
ในหนังสือนะคะได้กล่าวคำว่าวัดภูเขาทองเนี่ยได้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระราเมศวรเมื่อปีพ.ศ. 1930 ค่ะ ครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาเมื่อพ.ศ. 2127 จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่าที่สร้างเพียงรากฐานไว้ณสมรภูมิทุ่งมะขามหย่อมค่ะ ฝีมือช่างมอญนะคะ เดิมทีก็จะปรากฏเพียงแค่รากฐานทักษิณส่วนล่างเท่านั้น เจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะปัตยกรรมสองแบบผสมกันค่ะ
นิทานเนื้อหา
ค่ะ พอเราขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็จะเห็นวิวรอบด้านเลย ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นของอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ บรรยากาศที่เราถ่ายมานะคะ อาจจะมี คลิปแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราเกิดความกลัวค่ะ เพราะว่ามันสูงจริงๆค่ะ
มันเขียนไปสองเลย
จากนั้นนะคะเราก็ไป อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้านหน้าค่ะ
ประวัติพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในอดีตเคยเป็นสมรภูมิรบหลายครั้งหลายคราว เมื่อปีพ.ศ. 2129 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำศึกอย่างเหี้ยมหาญเป็นผลให้อาริราชศัตรูต้องพ่ายแพ้ไป ปัจจุบันพื้นที่นี้ได้รับการพัฒนาสร้างเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเทิดพระเกียรติและเป็นอนุสรณ์สถาน และรำลึกถึงมหาวีรกรรมในครั้งนั้น พระบรมราชานุสาวรีย์มีพื้นที่ทั้งหมด 1,075 ไร่ ประกอบไปด้วยสระเก็บน้ำ พื้นที่จัดกิจกรรม และมีภูมิทัศน์บริเวณรอบอนุสาวรีย์สวยงาม สวนสาธารณะพักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชน พื้นที่รับน้ำทำการเกษตร ตั้งอยู่ริมถนนสายอยุธยาอ่างทอง อำเภอพระนครศรีอยุธยา ห่างจากเกาะเมืองไปทางทิศเหนือประมาณ 1 กิโลเมตร บริเวณนี้เรียกว่าทุ่งภูเขาทอง
นอกจากนี้นะคะ ทุ่งมะขามหย่องก็ยังเป็นพื้นที่แก้มลิงค่ะ เพื่อก็คือรองรับน้ำที่ไหลบ่าทุกปี มีระบบชลประทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็เป็นประโยชน์กับราษฎรในพื้นที่ค่ะ